ตำขนมแปรรูปของกรุบกรอบทั้งหลายที่โซเดียมเยอะอะค่ะ หรือบะหมี่กึ่งอะไรอย่างเงี้ยตัวไซส์ S cap อะเอาจริงนะเวลากินนะ อันนี้คือสิ่งที่เชียร์รู้สึกด้วยนะ และหลายๆคนก็ว่ารู้สึกนะ บางทีอะตัวเลขพวกน้ำหนักอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะ แต่ว่าพวกความบวมอะความกรอบหน้าสังเกตก่อนได้เลยนะ ความกรอบหน้า ใครที่เป็นคนแบบไม่ได้น้ำหนักเยอะ แต่รู้สึกบวมโซเดียมบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองตัวไซส์ S cap ดูไซส์ S cap มันจะเก่งเรื่องโซเดียมกับเรื่องความหวาน เป็นคนแทบจะไม่กินข้าวเลย พอไม่กินแล้วรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป เอาอย่างนี้ไหมตัวเอง อันนี้เสนอนะชอบไม่ชอบหรือสนไม่สนอันนี้แล้วแต่นะคะ ลองดูจริง ๆ มันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Sci S Drink อะค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นรสส้มยูสุมะนาว ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลย แล้วก็มีพวก L-Carnitine ช่วยเผาผลาญด้วย มีใยอาหารด้วย มีใยอาหารจากพรุนกับข้าวโพดนะคะ แต่มันไม่ใช่ไฟเบอร์แบบเป็นชงแล้วเป็นวุ้นๆนะ มันเป็นน้ำแบบเครื่องดื่มเลยค่ะ ลองกินอันนี้ดูสักกล่องหนึ่งไหม และถ้ารู้สึก feel มันได้หรือนะคะ หรือไปซื้อในเซเว่นก็ได้ เซเว่นจะมีขายอยู่ซองละ 49 บาท แต่ว่าถ้านะคะ ถ้าชอบมาซื้อเป็นกล่องใน TikTok อ่ะ อันเนี้ยมันจะมีโปร คือโปรปกติ 49 บาทกล่องหนึ่งมันมี 6 ซองใช่ไหมคะ 6 ซองมันคือ 294 ใน TikTok ในหน้าโปรไฟล์เชียร์ตอนเนี้ยมันจะมี 3 กล่อง 790 มันจะตกแล้วกล่องหนึ่งอ่ะไม่แพงเลย 2 2 3 ไม่สิ28 ตกประมาณกล่องละ 280 กว่าๆแต่ว่าที่มันจะได้ไปในเนี้ยค่ะมันจะได้ตัว One Day Fiber Sintawell ไปด้วย เหมือนจ่ายราคาของ 3 กล่องแต่ได้ของไปเพิ่มอีกกล่องหนึ่งเป็น 4 กล่องอะค่ะ ก็เป็นโปรที่แรงแรงมากแรงมาก เพราะปกติสินค้าใหม่มันไม่ค่อยลดราคา ถ้าชอบสั่งในเฟซอยู่ อ๋อสั่งจริงๆ สั่งชาเม่ที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าแพลตฟอร์มอะสมมติบางที TikTok อะเขาจะมีคูปอง ยิ่งเป็นลูกค้าใหม่อะวันก่อนเชียร์ลูกค้าใหม่ลด 70%นะคะไอ้วิตซีเชียเหลือกล่องละ 30 กว่าบาทเองทั้งที่กล่องหนึ่งอะในโปรตอนนั้นกล่องหนึ่งตก100กว่าบาทนะคะ แต่พอเป็นคูปองของลูกค้าใหม่เหลือกล่องละ 30 บาท งงมาก ทานกล่องดำคู่กับทองได้ยิ่งดีเลยค่ะคุณเมย์ ถ้าคุณเมย์โจทย์เยอะๆอะค่ะ กินตัวกล่องทองตัวเนี้ยนะคะ ถ้าตัวเลขน้ำหนักเยอะๆ กินวันละ2ซองได้เลยนะ แต่ว่าแยกเวลากินนะคะ กินเช้ากับเที่ยงหรือเช้ากับเย็นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วสมมุติถ้าให้เชียร์จัดเซตให้นะสมมุติกินเช้าทอง ตอนช่วงมื้อเที่ยงสลับมากินกล่องดำอ่ะ1ซองก็ได้เพราะมันเป็นเม็ดแคปซูล คือมันก็จะได้ทั้งเรื่องของตัวสีทองเนี่ยมันจะเก่งเรื่องของการ การไม่เอาพวกความมันๆเข้าร่างกายอะ กับช่วยเผา แต่ว่าถ้าเป็นตัวสีดำมันจะเก่งเรื่องโซเดียมด้วยเรื่องความหวานด้วยมันก็จะครบองค์อะค่ะครบองค์ประชุม ผมทรงนี้เท่มากขอบคุณนะคะ เป็นแบรนด์คุณเชียร์หมดเลยจริงๆชาเม่ต้องใช้คำว่าเป็นแบรนด์ของคุณการ์ตูนเพื่อนสนิทเชียร์นะคะเชียร์ก็คือรองประธานคือนั่งตำแหน่งบริหารแต่ว่าถ้าจะเอาประธานบริษัทจริงๆเนี่ยก็คือคุณการ์ตูนแต่ว่าเชียร์แค่เป็นคนที่สื่อสารในเรื่องของแบรนด์บ่อยกว่านะคะจริงๆคุณการ์ตูนคือเจ้าของตัวจริงแล้วก็เป็นบอสของเชียร์อีกทีหนึ่งนะคะ เชียร์จะเป็นตำแหน่งชื่อว่า DCEO นะคะก็มันก็จะเป็นตำแหน่งรองค่ะ รอง CEO ค่ะ เพิ่งลองทานกลูตาโกรกับคอลลาเจนขอบคุณนะคะ โอ้ยจริงๆใครเข้ามาคุยเรื่องอื่นได้นะเดี๋ยวจะนึกว่าเข้ามาขายของ คุณป้า อายุ48วันเกิดอวยพรให้หน่อยโอ้ คุณแอดมินอุ้มขอให้มีความสุขนะคะล่วงหน้าเลยวันที่6ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอให้สิ่งที่มันหกเข้ามาหาเรามีแต่ความโชคดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะคะ Happy Birthday Happy Birthday นะจ๊ะ ขอบคุณนะขอบคุณที่มาให้อวยพรด้วยนะ คุณป้าอายุ48โอ้ ถ้าเอาแบบไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะคุณป้าสวัสดีนะคะขอบคุณที่มาถามหนูนะคะ หนูจะแนะนำเป็นเซตเนี้ยค่ะ เป็นเซตตัวกล่องทองเซตเนี้ยคุณป้าอาจจะต้องเข้าไปในหน้าโปรไฟล์อ่ะคุณป้าออกจากหน้าโปรไฟล์หนูนะคุณป้ากดไปที่มุมข้างบนมุมซ้ายอะค่ะแล้วก็พอออกไปปุ๊บเนี่ยคุณป้าจะเจอไอ้ตรงเนี้ยค่ะ สมมุติออกไปเนี่ยคุณป้าจะเจอหน้าโปรไฟล์หนูอันนี้ใช่ไหมคะ คุณป้าโอ้เดี๋ยวนะ คุณป้ากดตรงเนี้ยค่ะกดตรงรูปตะกร้าเห็นไหมคะออกมาปุ๊บเนี่ยคุณป้ากดตรงรูปตะกร้าแล้วคุณป้าเลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตะกร้าที่เป็นกล่องทองอะค่ะแล้วก็ถ้าหนูแนะนำคุณป้านะหนูอยากแนะนำคุณป้าให้กินตัวเซ็ตกล่องทองอะคู่กับตัว โปรไบโอติกตัวนี้ค่ะเพราะว่า อันเนี้ยมันจะมีพวกจุลินทรีย์ในสายพันธุ์ที่มันจะเกี่ยวกับพวกเรื่องน้ำตาลไขมันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะก็คุณป้าลองดูอันนั้นนะคะ แต่ถ้าให้หนูแนะนำหนูจะแนะนำ2อันนี้นะสำหรับคุณป้าแต่ถ้าคุณป้าอยากกินอะไรอันใดอันหนึ่งหนูแนะนำกินตัวกล่องทองเป็นหลักก่อนนะคะ ถ้าอยากเกี่ยวกับเรื่องพุง ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งเมื่อกี้เพิ่งมีคนบอกว่าอยากแบบ อยากหยุดพวกน้ำหวานเองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แนะนำมากอันนี้ Sci S Drink Sci S Drink อันนี้แนะนำมาก จริงๆตัวนี้แนะนำให้กินคู่กับ V-Call นะคะจะดีมากๆเลย คือ Sci S Drink อะค่ะเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดู Sci S Drink อะมันจะมีตัวที่เกี่ยวกับ Visceral Fat Visceral Fat คือส้มซัตสึมะ Visceral Fat มันจะเป็นไขมันช่องท้องอะค่ะ คือบางคนสมมุติแบบไม่ได้เป็นไอ้นี่อะเขาเรียกว่าอะไรนะ45เป็นป้า54เป็นปู่เป็นพี่ละกันเรียกพี่ให้หมดเลยไม่เรียกป้าเรียกปู่แล้วเรียกพี่ดีกว่า Sci S Drink อะค่ะตัวเนี้ย ชงดื่มนะคะชงดื่ม อันเนี้ยชงดื่ม ชงแบบ maximum อะเชียร์ให้ชงแค่วันละ2ซองพอสวัสดีมาดูครั้งแรกโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้มันจะมี L-Carnitine นะคะแล้วก็มีตัววิตามิน B6 ด้วยวิตามิน B6 จริงๆก็จะเกี่ยวกับพวกเรื่องความบวมๆจากโซเดียมด้วย Sci S Drink ทานก่อนมื้อหนักใช่ไหมครับ นะจริงๆอ่ะทานก่อนมื้อจะดีกว่าเพราะมันมีพวกไฟเบอร์มันมีพวกใยอาหารจากพรุนจาก ข้าวโพดนะคะคือถ้าอยากจะควบคุมอาหารน่ะการที่เรามีไฟเบอร์หรือมีใยอาหารในท้องเยอะๆอ่ะมันก็จะเหมาะกับการที่จะควบคุมอาหารแต่ถ้าจะกินระหว่างมื้ออาหารก็ได้นะ คือเหมือนกินแทนน้ำหวานนะทุกคนนึกออกไหมมันเป็นยูสุมะนาวคือยิ่งเวลาเรากินหมูกระทะอย่างเงี้ยเวลาเราเลี่ยนมันหมูอ่ะกินไอยูสุมะนาวที่ชื่อไซเอสดริงอ่ะ มันแก้เลี่ยนดีนักแล อะไร สวัสดียามดึกจ้ะเดี๋ยวเชียร์ขออนุญาตถอดไมค์ก่อนนะนี่ซื้อไมค์มาลองไงซื้อไมค์มาลอง สวัสดีค่ะ อวยพรใหม่เหรอ อันนี้ต้องอัดทันแล้วนะ <laughs> อ่ะอันนี้พร้อมอัดแล้วบอก นอกจาก Sci S Drink เหรอคะต้องถามว่า concern เรื่องอะไรคะ ตัวไอ้นี่ใช่ไหมคะตัวที่บอกว่ามีพุงใช่ไหมคะ จริงๆ Sci S Drink มันจะได้ไฟเบอร์ไปตัวหนึ่งชื่อว่า Synthavelf อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะเชียร์จะแนะนำให้กินคู่กับ V Core แต่เชียร์เหมือนไม่เห็นตะกร้า V Core สิ เนี่ยจริงๆอ่ะ อยากแนะนำให้กินคู่กับตัวนี้ค่ะคุณแม็กกี้ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ตอนนี้ประเด็นคือเชียร์ไม่เห็นตะกร้าเดี่ยวมันเชียร์เห็นในตะกร้าที่มันแถมอยู่ในไซเอส plus เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเชียร์ขอเข้า ขอเข้าไปดู chamethailand Live มีไหม
Ya.
เดี๋ยวต้องเข้าคือชาเม่ตอนนี้มันจะมี account chamethailand Official นะคะกับ chamethailand Live นะคะ แป๊บนึงนะคะchamethailand Live โอ้แต่เอาจริงๆเดี๋ยวน้องไปตามหาค่ะพี่เชียร์ได้เลยที่รัก ถ้าพูดตรงๆนะ คือพอเป็น chamethailand Live อะสมมตินะ search คำว่า chamethailand Live อะค่ะอันเนี้ย คือต้องบอกจริงๆ วีคอเนี่ยมันไม่ถูกนะคุณน้องมันไม่ถูกแต่ว่าเซตที่มันอยู่กับกล่องทองอะมันเหมือน มันแถมโอ้ขายยาด้วยเหรอแสดงว่าเป็นเภสัชปะคะ รักคุณเชียร์จังโอ้ขอบคุณนะคะ จริงๆขายเป็นกล่องแยกแอบแพงเหมือนกัน เพราะตอนนี้โปรที่เห็นนะคือเดิมทีก่อนแล้วกัน เดิมทีเนี่ย ราคาเต็มมันคือกล่องหนึ่งอะ540ตอนนี้ราคา1กล่องอะเหลือ410มี5ซองราคา3กล่องนะคะตอนนี้อยู่ 1,150 ลองดูมีคูปองอะไรลดหรือเปล่าหรือถ้าจะแนะนำแบบใจๆอะช่วง77อะเชียร์คิดว่าน่าจะมีคูปองจาก TikTok Support ดีก็ถ้าแนะนำนะถ้าอยากจะแค่ลดพุงไม่ได้มีปัญหาส่วนอื่นนะ เอาตัว Size S Drink กินคู่กับ V-Core Size S Drink เนี่ยก็กินในระหว่างวันหรือกินก่อนมื้ออาหารก็ได้มันก็จะเป็นเหมือนน้ำชงอะค่ะเหมือนกิน2ซองต่อวันพอแล้วนะคะ กินเช้า หรือตอนระหว่างวันก็ได้ส่วน V-Core เนี่ย กินก่อนนอนนะคะกล่องแรกแนะนำให้กินติดกันก่อน ติดกันก่อนไปเลยมันมี5ซองกิน5วันติดต่อกันไปก่อนกล่องที่2กล่องที่3ที่เริ่มขึ้นอ่ะค่อยเว้นวันได้ละเหมือน 2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดู แล้วถ้าสมมติกดไอไซเอสดริงไปตอนเนี้ยมันจะมีได้ซินทเวลที่เป็น one day fiber ตัวที่มันเบากว่าไปอ่ะ กินวีคอก่อนนะ เนี่ยมันจะได้ตัวแถมตัวนี้ไปอ่ะเนี่ยตัวแถมตัวเนี้ย กินวีคอก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมากินตัวนี้นะคะ พร้อมอัดแล้วโอเค5 4 3 2 Happy Birthday น้องอุ้มนะคะ รอบนี้ขอให้อัดทันนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้6กรกฎาคมนี้นะคะมีแต่โชคมีแต่สิ่งดีๆ6เข้าหาตัวน้องอุ้มนะคะขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่รู้มีแฟนหรือยังถ้ามีแฟนแล้วก็ขอให้เขารักเขาหลงแล้วยิ่งกว่าเดิมถ้ายังไม่มีขอให้เนื้อคู่6มาหาเราสักทีนะจ๊ะ Birthday ถ้าทานแล้วจะเอาไปวางขายในร้านยา ทานโปรไบโอติกด้วยใช่ไหมคะได้ไหมคะได้เลยค่ะโปรไบโอติก เดี๋ยวนะถ้าเมื่อกี้คุณเมย์ที่บอกว่าอยากจะลงสัก30โลใช่ไหมคะ ถ้าจะจัดเซตนะสมมติว่าจะกินตัว ไซเอส Plus V Core มันจะได้อยู่แล้วเนาะคู่กับโปรไบโอติกวิธีกินจะเป็นอย่างนี้นะคะ เช้ากินไซเอส Plus กล่องทองนะ1ซองกรอกปากนะ อีกซองหนึ่ง จะกินตอนเที่ยงหรือจะกินตอนเย็นดูว่ามื้อไหนเรากินหนักกว่ากันนะคะ แล้วก็วีคอเนี่ยกินก่อนนอนกล่องแรกเหมือนกันเลยแนะนำให้กิน ก่อนนอนคือกิน5วันติดต่อกันไปก่อนกล่องที่2ที่เริ่มเนี่ยค่อยแบบ 2-3 วันครั้งหนึ่งแบบนี้โอเคนะคะส่วนโปรไบโอติก แนะนำให้กิน2เม็ดตอนเช้า ตอนท้องว่าง นะคะเพราะว่าโปรไบโอติกอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณชานมด้วยนะคะมาให้ติ๊กเกอร์ด้วย โปรไบโอติกเนี่ย มันจะ ทำงานได้ดีที่สุดนะเหมือนเราปล่อยน้องไปประจำการที่สังคมลำไส้เราก่อนแล้วโปรไบโอติกตัวกระปุกตัวนี้ค่ะมันมี 79,000 ล้านตัว มันจะมีพวกสายพันธุ์ต่างๆที่ช่วยทั้งเรื่องของ ไขมันช่วยทั้งเรื่องของ การขับถ่ายสมดุลลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องน้ำตาลด้วยจริงๆโปรไบโอติกตัวกระปุกตัวนี้ของชาเม่มันจะเกี่ยวกับเรื่อง weight loss ด้วยแต่ว่าเชียร์แค่พูดไม่ได้เวลาเชียร์ปักตะกร้าเฉยๆนะคะ ต้องรีบสวยอ๋อจะเป็นเจ้าสาว อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยใครมาให้สติกเกอร์ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะ ตัวเองถ้าจะเป็นเจ้าสาวอะ จริงๆเอาเซตไอเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ที่พี่บอกอะไอตัววีคอมัน3กล่อง 1,100 ใช่ไหม จริงๆถ้าเอาตัวไซเอสกล่องทองไปได้อะที่เป็นเซต 1,600 อะมันจะได้ไซเอส3กล่องอะเป็นราคาปกติแล้วมันจะมีวีคอ2กล่องอะจริงๆอันนี้แอบคุ้มกว่านะแล้วถ้าจะเป็นเจ้าสาวอะกินไซเอสไปด้วยก็ดีนะ เหมือนให้มันเผาผลาญนะคะเพราะว่ามันจะมีตัว Green Select Phytosome จากอิตาลีอ่ะมันจะช่วยพวกคอเลสเตอรอลช่วยพวกความมันๆทั้งหลายอ่ะ แล้วมันก็จะมี L-Carnitine เป็นตัว fumarate ค่ะ เป็นชนิดที่ดีกว่าสูตรเดิม Raspberry Ketone อะไรพวกเนี้ยถ้าอยากจะลดเพื่อเป็นเจ้าสาวนะแอบเชียร์เซตไซเอสเลยแหละ แต่แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ใจสะดวกที่ชอบนะคะแล้วแต่ใจสะดวกที่ชอบ โอเคอุ้ยทุกคนขอบคุณมากสวัสดีคุณแสงด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเชียร์จะขออนุญาตไป อาบน้ำแต่งปะแป้งนิดนึงโอ้ขอบคุณคุณชานมนะให้อีกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ชานมนม น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากให้สติกเกอร์กันเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากค่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วนะคะแล้วก็ ฝากอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเชียร์มีทำรายการเกี่ยวกับธุรกิจอันนี้ passion ส่วนตัวมากๆเลยนะคะคืออยากจะให้แรงบันดาลใจคนที่ทำธุรกิจนะคะแล้วก็สร้างจากการเหมือนจุดเล็กๆเนี่ยจนมีหลักธุรกิจได้เป็นหลัก10ล้าน100ล้านนะคะโดยใช้เรื่องของ strategy ธุรกิจต่างๆเนี่ยรวมถึงการให้ความสำคัญเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆในการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ ปกป้องนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะ วันที่ 21 กรกฎาคมนี้ 10 โมงเช้านะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะจะออกอากาศเป็นตอนแรกทางช่องวัน 31 นะคะอันนี้เชียร์ฝากด้วยนะคะเพราะว่าเชียร์ว่าวันนี้ตัวอย่างธุรกิจเนี่ยที่เชียร์ไปเนี่ยเหมือนคุณพ่อเขาเป็นเบาหวานแล้วก็ เกิดจากจุดเล็กๆที่ว่าเขาเห็นว่าพ่อเขาเนี่ยต้องพกน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยใส่กางเกงไปกินแล้วปรากฏว่าน้ำตาลมันละลายแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบหุ้ยแล้วคุณพ่อเขาเป็นเบาหวานเขาเลยเอาจุดเนี้ย มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำสินค้าที่เกี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวแต่คนที่เป็นเบาหวานกินได้และพึงควรจะกินนะคะและผู้หญิงคนนี้ เริ่มทำธุรกิจตอนอายุ50ปัจจุบันอายุ63ไฟแรงมากแล้วปีที่แล้วนะคะเขาได้ยอดขายอ่ะ 88.8 ล้าน ตอนรู้จักเชียร์เมื่อ2ปีที่แล้วเขาได้ยอดขาย50ล้านอุ้ยขอบคุณนะ ให้สติกเกอร์อีกแล้ว2ปีที่แล้วยอดขาย50ล้านมาปัจจุบันนี้ยอดขาย 88.8 ล้าน นี่คือปี66นะมาปี67ค่ะ ผ่านไป6เดือนยอดขายเขา70ล้าน มีแนวโน้มว่ายอดขายปีนี้จะปิดที่135ล้านเป็นต้นไป สุดยอดมากผู้หญิงคนนี้อายุ63นะคะปัจจุบันเก่งมากๆแล้วก็สามารถที่จะเอาน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว มาทำเป็นซีอิ๊วมาทำเป็นน้ำปลาโดยที่ไม่มีปลาได้ ลองดูค่ะเชียร์อยากให้ทุกคนดูนะผู้หญิงคนนี้เก่งมากแล้วก็เชียร์ก็เป็นผู้ที่จะสรุปและทำให้เรื่องนี้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็อยากจะฝากรายการนี้ให้ลองติดตามรับชมกันนะคะวันอาทิตย์นี้ไม่วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่21กรกฎาคมนี้นะคะก็ฝากรายการนี้ด้วยชื่อว่า Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตนะคะ ทางช่องวันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะส่วนใครถ้า มีข้อมูลอะไรหรืออยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรปรึกษาเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรที่เชียร์พอจะแชร์ได้นะคะก็ยินดีมากๆนะคะหรือใครที่กินชาเม่แล้วเข้าใจไม่เข้าใจอะไรก็มาถามมาพูดคุยกันได้เสมอเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้าฝันดีจ้า